สวัสดีครับ ผม Nok chatchawan หนึ่งในทีมงาน All New Betta Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่ภรณ์คนสวยๆ วันนี้ก็จะมาแนะนำปลาตัวนี้นะครับ เป็นเพชรไพลิน ตัวนี้หลุดมาจาก การที่ผมนำเสานิน มาตีย้อนเข้ากับดาวเสาร์ชุดใหญ่ ซึ่งในคอกชั้นเอาเนี่ยก็จะเป็นเขียวเมทัลลิกทั้งคอกเลย พอโตได้อายุสักประมาณสองเดือนกว่าถึงสามเดือน ก็จะมีบางตัวลอกไปใส บางตัวลอกออกมาเป็นเพชรไพลิน แต่ส่วนมากก็จะไม่ลอกนะครับ ลักษณะการลอกของเพชรไพลิน เริ่มแรกลูกปลาจะออกเป็นสีเขียว หรือสีน้ำเงินตามลักษณะสายพันธุ์นั้นๆ พอได้อายุสักประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี่ย เขาก็จะเริ่มลอกเกล็ดจากสีเขียวหรือสีน้ำเงินออกมาเป็นสีขาว แล้วก็จะมีจุดขึ้นเหมือนพวกสีไหลเข้า แล้วเราก็แยกเลี้ยงตามปกตินะครับ สุดท้ายนี้ยังไงก็ฝากทีม All New Betta Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่ภรณ์คนสวยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ อ้ออย่าลืม กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ